สวัสดีท่านผู้ชมเด้อจ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสุผู้สุคนนะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศนะจ้าเนาะ บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดวิธีการอ่อมไก่ใส่ผักนะจ้าเนาะพี่น้องเนี่ยผักหลายๆเลยพี่น้องจังบ่คาวแซ่บพร้อม นี่จ้าก่อนอื่นเฮาก็เอาน้ำใส่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็พอหม้อเดือด เฮาก็เทไก่ลงไปนะจ้าเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพราะว่าจับกล้องมือเดียวจ้า กล้องอาจสิส่ายจักหน่อย คั่วไก่ให้สุกเนาะจ้าเนาะ คั่วไก่ให้สุกซะก่อนเนาะพี่น้องก่อนอื่น พอไก่สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จั่งค่อยเอาผักลงเนาะจ้าเนาะเติมน้ำ เดี๋ยวเอาบักพริกก่อนพี่น้อง เอาพริกก่อนเนาะจ้าเนาะ พริกที่เราตำไว้เนาะจ้าเนาะ เทน้ำลงไปก็ได้พี่น้องเราก็สิได้บักพริกเบิดซุหน่วยเลย ถ้ารอให้ไก่สุก ไก่สุกแล้วเราจั่งค่อยอั่น จั่งค่อยเทอั่น บักพริกใส่เนาะจ้าเนาะ เติมน้ำ ไก่ไก่ไก่ อ่อมไก่พี่น้องเอ๋ย อยากให้รสชาติกลมกล่อมก็ใส่ใบม่อนนำเด้อพี่น้องเนื้อมันก็สิได้นิ่ม น้ำมันก็สิได้เข้ากันเนาะจ้าเนาะ สิปรุงไปพร้อมก็ได้เด้อพี่น้องจ้า ปรุงไปพร้อมก็ได้ โอ้ยกล้องก็สั่นสั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจับกล้องมือเดียวเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็สิปรุงไปพร้อมเนาะจ้าเนาะใส่น้ำปลาร้านิดนึง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อืม ผงชูรส รสดีเนาะพี่น้องเนาะ รสดีขาดบ่ได้ สิได้รสชาติแซ่บแซ่บนะจ้าเนาะ หลังจากนั้นเราก็คนคน บัดนี้เราก็เทน้ำบักพริกที่เราตำไว้ล่ะจ้าใส่เลย สูตรแต่ละสูตรสิบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ ขออนุญาตนะจ้า แต่ละสูตรแต่ละคนสิเฮ็ดกับข้าวบ่คือกันสิแตกต่างกันเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าสูตร ของ กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีนี่ก็สิเฮ็ดตามสบายเจ้าของเนาะจ้าเนาะตามใจตนเองเลยพี่น้อง อืม หลังจากนั้นเราก็ เอาผักใส่เลยพี่น้องจ้า ผักเต็มสวนเลยจั่งแซ่บ ใส่ผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะกินผักหลายๆก็สุขภาพดีเนาะจ้าเนาะ เต็มหม้อเลยจ้าเพราะว่ากินหลายคนจ้าเฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะจ้าเนาะ เฮ็ดให้พ่อให้แม่ให้ลูก อาหารเย็น เฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้เอาไปส่งเพิ่น เนี่ย บัดนี้ก็สิทำการปิดฝาจ้ะ อ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะสุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย ที่กล้องนี่สั่นจักหน่อยเพราะว่าจับมือเดียวจ้า ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า